ยกมือพนม แล้วก้มลงกราบ ให้ลูกมีโชคลาภ ไม่ขัดสนเหมือนที่ผ่านมา ลูกมาขอพรหลวงพ่อแก้วโปรดเมตตา ช่วยชี้ทางนำพาให้ชีวิตลูกดีกว่าเดิมแขวนพระปิดตา ด้วยบารมีพ่อแก้วใครที่เห็นลูกแล้วขอให้เขาเมตตาอุ้มชู ท่องมนต์ขอพรให้คนรักและเอ็นดู ด้วยบารมีหลวงปู่วัดเครือวัลย์เมืองชลบุรี หนึ่งในตำนานเล่าขานไม่สิ้น หนึ่งในแผ่นดิน เรื่องลือไม่มีจางหายสร้างพระปิตาให้ลูกหลานไว้คุ้มกาย มหา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ กับวาเครือวัลย์นะครับ วันนี้ผมจะมา แบ่งปันเกี่ยวกับพิมพ์ปั้นนะครับ ที่พี่ๆเพื่อนๆควรระวังนะครับ ตอนนี้มีงานสำหรับ พิมพ์ปั้นมาแล้วนะครับ ที่เป็นพิมพ์ที่เพื่อนๆพี่หลายท่าน ก็โดนมานะครับ ผมก็จะมาหยิบยกให้ดูนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เก๊นะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เก๊นะครับ เขาพยายาม เป็นทำเป็นพิมพ์ปั้นของพ่อแก้วนะครับ เห็นไหมครับ มีลงลงลงรักทำอะไรเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่องค์นี้เป็นองค์เก๊นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ เป็นองค์แท้นะครับ แต่ก็อยากให้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ กับเพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ที่ยังไม่เคยมีองค์แท้นะครับ สำหรับองค์เก๊นะครับ ก็ผมจะมาให้เพื่อนๆและพี่ๆดูกันเลยนะครับ ว่าองค์แท้นะครับ สำหรับองค์แท้เป็นยังไง องค์เก๊เป็นยังไงครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เรามาดูจากองค์แท้ก่อนดีกว่าครับ จะได้ เป็นแนวทางไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้นะครับ องค์แท้นะครับ เห็นไหมครับ องค์แท้นะครับ องค์แท้นะครับ มือของพระนะครับ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ถ้าเป็นของวัดเครือวัลย์ จะเป็นโซนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นของวัดป่าคะเลนะครับ เขาจะ แขนเขาจะใหญ่นะครับ อันนี้สำหรับพิมพ์ปั้นนะครับ เห็นไหมครับ การลงรักแปะทองเนี่ย เป็นการที่มาทำเองทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ จากทางวัดอะไรทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ลงรักลงชาตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นองค์แท้นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นองค์แท้ ส่วนองค์ที่สองนะครับ เขาพยายามทำให้เหมือนนะครับ สำหรับเนื้อเนี้ยมันมีหลายพิมพ์มากเลยนะครับ ที่พี่ๆเพื่อนๆควรระวังนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาก็ลงรักลงชาติมาทำให้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับองค์เก๊นะครับ ก็ ยังห่างไกลกับองค์แท้อีกเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็หวังว่าเกร็ดความรู้ที่ผมแนะนำบอกเพื่อนๆพี่ๆไปในคลิปหรือใน อี พี ต่างๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมจะได้แบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงขาวนะครับ เขาก็มาทำนะครับ มาผสม พยายามทำให้เหมือนนะครับ เห็นไหมครับ แต่ของเก๊จะมีนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เส้นนี้ เป็นตะเข็บพระ แต่ของแท้นะครับ ไม่มีเห็นไหมครับ ของแท้เขาจะปั้นครับ แล้วก็เอามือลูบนะครับ ของเก๊เขาจะเป็นบล็อกเห็นไหมครับ เส้นเห็นไหมครับ ของเก๊จะเป็นเส้นเลย ตรงนี้ครับ ผมให้ดูนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ ระหว่างของแท้กับของเก๊นะครับ เส้นที่ผมบอกนะครับ เห็นไหมครับ เส้นที่ผมบอกเห็นไหมครับ นี่ จะเป็นเส้นตรงนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม อันบางองค์ก็บางองค์ก็ทำมาดีนะครับ ส่วนบางองค์ก็ยังเก็บแต่เก็บไม่หมด แต่ส่วนของแท้นะครับ จะไม่มีเห็นไหมครับ จะเรียบ จะนูน จะเป็นคลื่น จะเป็นอะไรต่างๆนะครับ อ่า ขั้นตอนที่แรก ขั้นตอนแรกนะครับ ดูลักดูเนื้อนะครับ แต่ก็ต้องควรระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาทำมาดีนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ดูซอกพระนะครับ เห็นไหมครับ ซอกพระ เห็นไหม ซอกพระของเขาจะเป็นขาวๆ ขุยๆ ผงๆ แต่องค์แท้จะไม่ไม่เป็นนะครับ จะเป็นเนื้อ แต่เขาไม่ได้เขี่ยออกนะครับ ผมก็ไม่อยากเขี่ยพระออกนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงมือเห็นไหม อ่า ของเก๊ก็จะมีความชัด ทำให้มันนี่มากกว่า เห็นคอไหมครับ คออย่างที่ผมบอกนะครับ ของหลวงพ่อแก้วจะใหญ่นะครับ ลำสันนะครับ ใหญ่ เห็นไหมครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ดูที่คอนะครับ ที่หลังนะครับ เห็นไหม เป็นหลังนะครับ ถ้าเขาเอาทองมาแปะนะครับ แล้วก็ไปทำแต่งผิวนะครับ ก็อาจจะเป็นเหมือนพระแท้ได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆพอดูเป็นกันบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ของเก๊ของแท้จะมีความแตกต่างกันมากนะครับ หวังว่าในคลิปนี้ อี พี นี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ในการดูวิธีดูพิมพ์ปั้นนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่าง อันนี้นี่โบลึกเข้าไปเลยครับ เห็นปะครับ ดูฐานพระก็ไม่นี่ครับ แต่อันนี้จะเป็นคัตมาดเพชรเห็นไหมครับ ยังไงผมก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก่อนจะเช่าจะหานะครับ ก็ควรศึกษาให้ดีกันนะครับสำหรับพิมพ์ปั้นของหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับ หวังว่าคลิปนี้ อี พี นี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆและพี่ๆได้นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อขาวเห็นไหมเขาก็พยายามทำให้ได้เป็นเนื้อขาวเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ระหว่างนี้เห็นไหม ผมให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ คนที่รู้คนที่ทำเขาทำมาดีนะครับ แต่ก็ไม่รอดสายตาผมนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่จุดขาวๆ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเนื้อขาว แต่พิมพ์เขายังไม่ใช่นะครับ เขาพยายามแปะเนื้อขาวเนื้อผงพระเก่าให้ได้ออกมานะครับ เพื่อทำเป็นงานเก่านะครับ พวกนี้ควรระวังกันนะครับ ยังไงผมวา เครือวัลย์ก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ที่ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปและใน อี พี จะต่อไปนะครับสำหรับผมวา เครือวัลย์ขอบอกกล่าวไว้ในที่นี้นะครับว่าองค์นี้นะครับเป็นพระแท้นะครับ องค์บน องค์บนเป็นพระแท้ ส่วนองค์ด้านล่างนะครับ เป็นพระเก๊นะครับ ยังไงผมวา เครือวัลย์ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ในที่นี้นะครับ สวัสดีครับ